นี้เรามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบันทึกไว้นะคะ แล้วก็ทำคลิปไว้ก็คือปกติแล้วอะอีเวนต์อะมันจะไม่มาซ้อนกันทั้งหมด 3 อันในเวลาเดียวกันนะคะ วันเดียวกัน สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ Dragon City นะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปของทรายค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย โอเค วันนี้เรามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบันทึกไว้นะคะ แล้วก็ทำคลิปไว้ก็คือ ปกติแล้วอะอีเวนต์อะมันจะไม่มาซ้อนกันทั้งหมด 3 อันในเวลาเดียวกันนะคะ วันเดียวกัน ทรายไม่ค่อยเห็น เรียกว่าไม่เห็นเลยดีกว่าตั้งแต่แบบ เล่นครั้งนู้นนะคะ เมื่อปีถึง 2017 แล้วก็กลับมาครั้งเนี้ยก็ยังไม่เคยเห็นมันมาเบียดกันอยู่ 2 เกาะแบบนี้นะ ก็คือกลายเป็นเนี่ยอีเวนต์ 1 2 3 แบบนี้ก็เลยแบบอุ๊ยแปลกอะแปลกดีนะคะ โอเคก็ประมาณนี้ที่จะบอก อันนี้เป็นอีเวนต์ใหม่แล้วค่ะ ก็เรียกว่าเป็น Runner เหมือนเดิมเนาะ สุดๆแล้วก็จะได้ Breeze อันนี้เรียกว่าอีเวนต์ Mr. Beast Runner นะ อันนี้ก็จะมีมังกรตัวที่เป็น ตัว Mystical นะคะ ชื่อว่า Breed Mode Dragon ซึ่งเป็น Rarity ระดับ L ค่ะ Element 4 ธาตุน่าสนใจมากสำหรับ Pure War Dark นะคะ แล้วก็ Flame เนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียด เรียกว่า 3 ธาตุแรกคือโอเคมากเลย แล้วก็สามารถเก็บได้จากที่นี่ใช่ไหม พอเก็บเก็บเก็บปุ๊บ มันก็จะมีออฟอะไรอย่างเงี้ยแจกด้วย แล้วก็มีตัวที่เป็น เดี๋ยวนะ เหมือนเป็นลูกน้องอีกทีนึงอะชื่อ Super Breed Dragon นะคะเขาเป็น เหมือนเป็นแบบ ทีม Breed Mode เดี๋ยวเราจะออกไปดูแผ่นโปรโมทข้างนอกกันเนาะ อันนี้มาเล่า ข้างในอีเวนต์สั้นๆว่าได้ของอะไรนะคะ ก็ Super Breed Dragon อันนี้เป็น Rarity ระดับ L ค่ะ Element 4 ธาตุมี Ice Primal War แล้วก็ตัว C ซึ่งน่าสนใจ 2 ธาตุกลางนะคะ Primal กับ War แล้วก็ 2 ธาตุ คู่ขนานข้างๆนะคะ ก็ไม่ได้น่าเกลียด ก็เรียกว่าจะอยู่ใน Event Runner เนาะ Runner ก็คือเป็นอีเวนท์ที่วิ่ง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  นะคะ บินบินแล้วก็เก็บของเก็บโทเค็นแล้วก็มีการแบบเก็บเก็บเก็บเพื่อที่จะให้เส้นมันไปรับมังกร อันนี้จะไม่พูดเยอะแล้วเนาะ เพราะว่ารีวิวมาหลายอีเวนต์แล้วค่ะ เรียกว่าสั้นๆ ง่ายๆ ประมาณนี้แล้วกันปะเดี๋ยวเราไปดู Breed Mode Dragon ในส่วนของ Breed Mode Dragon นะคะ จะมี 2 แผ่นโปรโมทด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นส่วนของ Breed Mode Offer ซึ่งอันเนี้ยก็คือซื้อค่ะด้วยเงินทั้งหมด 594 ซึ่งอันเนี้ยก็คือมีเงินก็ซื้อเลย แล้วก็ได้ตัวนี้มาแน่นอน โดยที่ไม่ต้องเล่นอีเวนต์เลยนะคะ แล้วก็ได้ไซส์ M ด้วยนะคะ ก็คืออาหารประมาณอีก170,000อันนี้ก็ถ้าแบบอยากซื้อตัดสินใจซื้อไม่เล่นอีเวนต์แล้วก็กดเลยนะคะ ส่วนอันนี้อีกอันนึงเขาจะบอกว่า อันนี้เรียกว่าเป็น Mr. Beast Team ซึ่งตะกี้ก็คือ อ๋อ มีมังกรตัวนี้ด้วยนะคะไปเดี๋ยวพาไปดูอีกอันนึง ไม่ใช่ ก็คือเรียกว่า Beast ก็คือสัตว์ป่าค่ะ แบบเหมือนแบบเปิดโหมดสัตว์ป่าขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็คือดูหน้าตาดุดัน ก็คือเป็นพวก เกี่ยวกับ wildlife นะคะ หรือว่าแบบชีวิตสัตว์ป่า สัตว์ป่าที่ดุร้ายอะไรประมาณนี้แบบปลุกสัญชาตญาณความดิบเถื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ Mr. Beast Dragon ค่ะตะกี้ก็คือ 2 ตัวแรกแล้วนะ ที่เป็นตัวแบบพระเอก อันนี้รองลงมาแล้วก็ได้ในเส้นหลักๆเลย เส้นแบบไม่นานเท่าไหร่แต่ก็นานนะ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆ ก็คือจะได้ก่อนตัว Beast ตัวอื่นนะคะ Beast อันนี้ก็เป็น Rarity L เหมือนกับ 2 ตัวแรกนะคะ ที่ใส่รีวิวเมื่อกี้ก็คือ Element 4 ธาตุค่ะ มี Ice Electric นะคะ แล้วก็ War แล้วก็ Sea ซึ่งธาตุน่าสนใจก็คือตัว War นั่นเอง โอเค ก็ไม่ได้น่าเกลียดค่ะ ก็คือได้ 3 ตัวก็ดีกว่าอยู่แล้วไปะทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ สามารถได้มาจากอีเวนต์นี้เลย ก็คืออีเวนท์ที่ Runner นะคะBeast Mode Runner ก็คือจะได้ทั้ง 3 ตัวจากอันนี้เลย เรียกว่าถ้าเล่นRunner อย่างเดียวเนี่ยก็รีบวิ่งรีบวิ่งแล้วก็เก็บเก็บเก็บแล้วก็วิ่งเยอะๆเนี่ยก็คือมีสิทธิ์ได้ 3 ตัวนี้ แต่ถ้าไม่ได้อยากแบบคล้ายๆว่าแบบอาจจะเล่นยากไปหน่อยอะโอเค เขามีความใจดีนะคะ กดไปที่ Breeding Events Island นะคะ สามารถมาผสม เรียกว่าสุ่มผสมดีกว่าได้จากที่นี่นะคะ โดยมีตัวที่เป็น Beast Mode Dragon ตัว Mythical ตัวหลักเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวSuper Beast Dragon นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปอ้อมี4ตัวเมื่อกี้ไม่เห็นตัวหลังนะคะ มีครบเลย แล้วก็เป็นตัวMr. Beast Dragon ตะกี้นั่นเอง เห็นป้าธีมจะสีฟ้าๆ3ตัวนี้ได้มาจากBreeding Event Island ได้เลยนะ แบบก็ลองทำหลาย ๆ อย่างค่ะ ไปที่Event Runner ด้วย แล้วก็มาลองผสมอันนี้ทิ้งไว้ก็ได้นะ 3 ที่ไว้เลยก็คือ Breeding Mountain Breeding Sanctuary แล้วก็Breeding Tree นะคะ Ultra Breeding Tree อันนี้เป็นมังกรตัวที่ 4 นะ ซึ่งไม่ได้อยู่ในแผ่นโปรโมทนะคะ ชื่อ h o r i Dragon นะคะ เป็น4ธาตุเนาะ ก็อยู่ในอันนี้ด้วย คล้ายๆ Slugger Bait ที่เป็นมังกรที่ใส่จริงๆมีตัวออฟอยู่นะ แต่ยังไม่ได้summon ขึ้นมาใส่ไปช่วยที่ Rescue ค่ะ Slugger Base อะไรนะ เดี๋ยวนะ อยู่บนบนอ่ะ เดี๋ยว ก็คือพร้อมแล้ว เหลือแค่summon ขึ้นมา แต่ว่าที่summon ยังไม่ว่าง ก็คือเป็นคล้ายๆ Slugger Bait แล้วก็เลยที่เป็น very rare นะคะ Element 3ธาตุ Light Pure แล้วก็ Nature แต่อันนี้น้องจะเป็นหน้าตาแบบกดผิดอีเวนต์อีกแล้ว น้องจะเป็นหน้าตาแบบเหมือนมีแบบความสีสันเยอะกว่า แล้วก็ความโหดก็คือเป็นแบบธาตุ L ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นธาตุที่เหมือนแบบเยอะขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็หน้าตาก็คือคล้ายกันเลยแหละ น่าจะเป็นแบบสายพันธุ์เดียวกันหรือพี่น้องหรือไม่ก็ <laughs> ทางเกมขี้เกียจดีไซน์มากนะคะ ก็คือเอามาดัดแปลง จริงๆคล้ายๆกับตัว Banana Dragon เนี่ยที่มีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆ Banana Dragon มาก ซึ่งเข้าใจอาจจะแบบขอ reuse หรือว่าขอแบบดีไซน์คล้ายๆกันแล้วกัน หรือว่าแบบเอามาเปลี่ยนให้หน่อยกัน ก็จะเป็นเซตเดียวกันนะคะ ประมาณนี้อ่ะ อ้อลืมอีกอันนึงนะคะ มี offer ด้วยถ้า 2 อันนี้นะคะ เรียกว่าผสมแล้ว แล้วก็ runner ก็แล้วนะคะ แล้วก็อยากจะเพิ่มโอกาสอีกกดไปที่ offer ค่ะ offer ก็คือจะแบบซื้อได้เลยโดยตรงนะ offer ก็คือตัวนี้ อุ้ย offer ก็คือตัวนี้นั่นเอง Beast Mode Offer นะคะ หรือไปที่ตัวตลาดได้ เพราะว่าอันเนี้ยมีตัวเดียวใช่ป่ะ เราก็ไปที่ตัว Market Shop นะคะ แล้วก็น่าจะไปที่นี่ ใช่ไหมน่าจะใช่ เดี๋ยว search ได้ไหมอ่ะ Breed Breed เนี่ย เต็มไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยว Breed อ๋อไม่มีหรอ ไหนบอกว่าซื้อได้ไง หรือ off ไม่น่าจะได้ อยู่ไหนอะไหนบอกว่าซื้อได้ search ไม่ได้ด้วยสิ มีแต่ category อะขอดูแผ่นโปรโมทใหม่ ก็คือ offer ก็คือตะกี้ระมังน่ะ แผ่น offer ก็คือแผ่นนี้ น่าจะหมายถึงแผ่นนี้แผ่นเดียวเนาะ อีก2ตัวไม่น่าได้ค่ะ ก็คือ <laughs> โอเค ก็คือตัวนี้นะคะ ได้ทั้ง3ที่เลย ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเล่น อีเวนต์ด้วย breeding event ด้วย แล้วก็ offer ด้วย ส่วน2ตัวนี้ก็คือแผ่นมันไม่มีอ่ะ มันน่าจะต้องเล่น อีเวนต์นะคะ breeding event กับตัว runner เท่านั้นน่ะ เพราะจากที่ดูแล้วก็ไม่มีนะ ใช่เนี่ย ถ้ามาไล่ดูตรงนี้ไม่มี โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แบบว่าสำหรับตัว Breed Mode Dragon ทั้ง3ตัวนะคะ เรียกว่ามารีวิวหลักๆก็เป็นตัวนี้ละกัน แล้วก็จริงๆมีความว้าวแค่ตรงนี้แหละว่าทำไม2เกาะนี้แบบ <laughs> มาอยู่ติดๆกันแบบนี้เลย เรียกว่าแบบ อีเวนต์แออัดมาก็ตอนนี้ก็คือใกล้แล้วนะคะ ที่จะเป็น Heroic Race ในรอบต่อไปนะคะ วันที่1ตุลานี้เนาะ อันนี้ก็เลยเป็น อีเวนต์ปิดท้ายค่ะ 6 วันกับอีก20 ชั่วโมงนะ แล้วก็ อีเวนต์นี้ก็ใกล้จะจบแล้วค่ะ เหลือประมาณอีก1วันเท่านั้นนะ สายก็ยังไม่ได้เดินเลย แบบว่าเรียกว่าเดินถึงนี่ก็เก็บเก็บเก็บอย่างเดียว เดี๋ยวค่อยเดินทีเดียวนะคะ เหลืออีกประมาณวันกว่าๆ แล้วก็อันนี้เหลืออีก 20 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ก็เรียกว่าถ้า2ตัวนี้หมดไป หมดอีเวนต์ไป ตัวนี้ก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ หรือไม่ก็กำลังคิดว่าเขาจะย้ายมาที่นี่ไหมอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจเนาะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ รีวิวเร็วๆเนาะ รีวิวแบบความว้าวของเกาะที่มาอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้นะ ไม่เคยเห็นประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ บาย